สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาดึงข้อนะครับ ดึงข้อก่อนอาบน้ำนะก่อนอาบน้ำในช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น ดึงตามใจชอบนะของเราสเต็ปของเรานะครับ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับในส่วนตัวผมก็จะดึงแบบนี้แหละครับ ดึงแล้วก็พัก เราฝึกแล้วฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกเรื่อยๆเราไม่ได้ดึง เน้นจำนวนนะครับเน้นปริมาณนะครับ เราขึ้นไม้นะครับขึ้นไม้ ก็ลองกว้างบ้างนะครับ กว้างบ้างนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็พักพักนะครับพัก แล้วแต่เราอะเนาะแล้วแต่เราในส่วนตัวก็จะฝึก ในรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้ ขึ้นอีกครั้งก็แคบลงนะครับ แคบลง เหมาะสำหรับคนที่ดึงยังได้น้อยๆนะครับสักไม่ถึง10 ครั้งก็ฝึกซ้อมแบบนี้ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักนะครับแล้วก็พัก ก็ส่วนใหญ่ก็จะซ้อม ตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราดึงไป5 ครั้ง ครั้งละ1 เซต5 ครั้งนะครับ1 เซต5 ครั้ง เดี๋ยวก็เซตสุดท้ายครับสุดท้าย ก็5 ครั้งเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ไม่ต้องดึงเร็วมากนะครับ
เร็วเว้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักนะครับแล้วก็พัก ฝึกแบบนี้นะครับ ทุกวันนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เราจะแข็งแรงครับแข็งแรง เป็นอมตะนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับหากมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ